ชีวิตหลังแต่งแอร์โฮสเตส ฝากคำพูดน้อยใจถึงลูกสาว เปิดบ้านบิลลี่ โอแกน เผยอาชีพใหม่ที่ทำได้เท่าไหร่ก็เอา หลังไม่มีงานร้องเพลง แฟนคลับหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องยุค เก้าสิบ บิลลี่ โอแกน อดีตนักร้องชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในยุคนั้น โดยบิลลี่ โอแกนเป็นที่รู้จักการบทนำในภาพยนตร์เรื่อง ซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย และเรื่องปลื้ม ทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากนั้นบิลลี่ก็มีงานภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง และที่หลายคนทราบกันดีว่าครั้งหนึ่ง บิลลี่ โอแกนเคยแต่งงานกับนักแสดงชื่อดังอย่างแอนซิเลียมภักดีดำรงฤทธิ์ แต่ปัจจุบันแยกทางกันแล้ว มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่นนนี่นลนีมิตกริน ที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาทางด้านบิลลี่ โอแกนก็ได้พบรักและแต่งงานเป็นครั้งที่สองกับแฟนสาวนอกวงการ น้ำฝนนันนภัทรไทยประเสริฐ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันยังคงมีต่อเนื่อง หลายอาชีพได้รับผลกระทบ รวมถึงอาชีพนักร้องนักแสดงที่ต้องหยุดพักงานยาวอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งนักร้องรุ่นใหญ่อย่างบิลลี่ โอแกน ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ งานร้องเพลงต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ล่าสุด บิลลี่ โอแกนได้ออกมาโพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ถึงขั้นตอนการลงมือทำแฮมเบอร์เกอร์ เพื่อเตรียมวางขาย โดยตั้งแคปชั่นว่า สวัสดียามดึก คืนนี้ลุงมีเข้าห้องแลบทดลองอาหาร อันเนื่องมาจากสถานการณ์ งานคอนเสิร์ตทั้งหมดและอัลบั้มใหม่ต้องเลื่อนไปแบบยังไม่มีกำหนด ลุงจึงคิดจะเปิดให้บริการแฮมเบอร์เกอร์เดลิเวอรี่สำหรับเด็กๆแถวๆบ้าน ดังนั้นก่อนจะเปิดต้องทำการทดลองในครัว โดยการทดสอบคุณภาพ ลุงไม่ใช้ของสำเร็จรูป แต่ต้องทำเอง ใช้หมูเกรดดีที่สุด สั่งบดพิเศษ ขายเฉพาะแถวบ้านนะ เพราะทำคนเดียว ไม่มีลูกมือใดๆทั้งสิ้น ปั้นก้อนแล้ว ทอดเสร็จทดลองกินอันนึงก่อน โดยครั้งหนึ่งทางด้านหนุ่มบิลลี่ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงลูกสาวคนสวย น้องนนนี่เอาไว้ว่า เขาเป็นสาวแล้ว ก็นานๆทีคุย เขาโทรมาก็คุยกัน ไม่ต้องเจอกันเพราะเขาอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้าเขากลับมาก็นัดทานข้าวกัน ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอยู่เมืองไทย เขาโตเป็นสาวแล้วก็ไม่มีอะไรกังวล โตแล้วไม่ต้องห่วง ไม่ห่วงเฉยๆครับ ถามว่าแนะนำอะไรเขาไหม คุณอย่าไปยุ่งกับเด็กเขามากสมัยนี้ อย่าไปยุ่งกับลูกมากเดี๋ยวเขารำคาญ